พูดถึงทางน้ำมาที่ทางบกกันบ้างซึ่งจริงๆก็อย่างที่เราทราบกันว่าคลองหรืออะไรเงี้ยก็เริ่มหมดไปมีแต่ถนนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะอุบัติเหตุบนท้องถนนการสัญจรผ่านไปมาบนถนนเนี่ยถือได้ว่านะคะมีการเสียชีวิตเป็นลำดับต้นๆเลยเนี่ยของประเทศเลยค่ะซึ่งทางเรื่องนี้นะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยค่ะจึงได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนนะคะเพื่อขับเคลื่อนการสร้างการสัญจรปลอดภัยอย่างเข้มข้นโดยมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังควบคู่กับปลูกฝังจิตสำนึกและสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยโดยส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้ให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังและลดปัจจัยเสี่ยงจากอุบัติเหตุทางถนนทุกด้านทั้งการแก้ไขจุดเสี่ยงดูแลมาตรฐานความปลอดภัยของยานพาหนะและการออกใบอนุญาตขับรถตามหลักออกยากยึดง่ายพร้อมทั้งยังได้พัฒนากลไกการติดตามและประเมินผลข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนที่ครบวงจรค่ะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแนวทางมาตรการป้องกันและลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังได้มุ่งขับเคลื่อนการสร้างความปลอดภัยทางถนนอย่างเข้มข้นต่อเนื่องเพื่อให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสุขและความปลอดภัยฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะความปลอดภัยทางถนนเนี่ยเริ่มต้นได้ที่ตัวเราค่ะมาร่วมกันนะคะที่จะสร้างการสัญจรที่ปลอดภัยกันแล้วก็จะได้ช่วยกันลดอุบัติเหตุบนท้องถนนให้น้อยลงด้วยค่ะ
อืม อืม อืมไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะแต่ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็อยู่ที่คนใช้รถใช้ถนนทุกคนทุกคันนั่นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเริ่มต้นที่ตัวเรานะฮะก็คือหนึ่งละปฏิบัติตามกฎจราจร
อืม
นะ สาเหตุหลักๆเนี่ยเมาแล้วขับใช่ไหมฮะขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดไม่เคารพกฎจราจรอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญเลย
ค่ะ อืม อย่างขับย้อนสอนอย่างเงี้ยคุณอืม
เออ
อันเนี้ยเกิดอุบัติเหตุเยอะมากนะอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยย้อนมาเสร็จเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับ